ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Poco เอฟ ทู Pro จากค่าย Pocophone นะครับ เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงพอสมสมควรเลยนะ ถ้าผมหาข้อมูลไม่ผิดนี้น่าจะมาจากอินเดีย เรามารับชมกันก่อนเลยว่าเขา setting อะไรมาให้เรา นี่กราฟิกนะครับ กราฟิกเขาให้แสงเงาสูง คุณภาพพื้นผิวสูง โมเดลสูง เอฟเฟกต์ให้ปานกลาง อาจจะกลัวเรื่องคือ Android ครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะกักอะไรนะ ในในส่วนของแบบการทำงานร่วมกัน ทุกอย่างนี่คือดีหมดเลยนะ ให้มาดีมาก แต่ เอฟ พี เอส เนี่ย หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยเราต้องเปิดเองตลอดนะ ทุกตัว เขาเซตให้ สามสิบ เพื่อ ที่จะได้ไม่ drain แบตมากเกินไปประหยัดแบตเตอรี่นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมา test เลยดีกว่าว่า เอ๊ะ มันจะดีสักแค่ไหนวะ Pocophone เนี่ย โอเคครับ เรามาเริ่มกันก่อนที่ ขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ครั้งที่แล้วนี่ ลองเล่นเฉยๆนะ ตอนนี้ถึงไหนแล้ว ขนาดหน้าจอไปแล้ว เราพูดถึง เอ่อ กล้องนี่ผมจะข้ามไป เพราะเราไม่ได้ใช้กล้องอยู่แล้ว สำหรับคนที่เอามาแบบสายเกมเต็มที่เลยนะ ก็จะมี Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า Octa Core RAM RAM แปด กิก แล้วก็ ROM สองห้าหก กิกนะ ตัวเนี้ยตัวท็อปของ Pocophone แบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอม เครื่องราคาศูนย์เนี่ย มันอยู่ที่ สองหมื่น กับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครหาได้ถูกกว่านั้นก็เต็มที่เลย เพราะว่าราคา ราคา ณ ตอนเนี้ย ราคากลางมันอยู่ที่หมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยประมาณนะ ได้จอ AMOLED ด้วย เอช ดี อาร์ เท็น plus ความละเอียดนี่อย่างที่ผมบอกมันสู้พวก iPhone ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ความละเอียดมันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล ใช้หน้าจอกระจกเป็น Gorilla Glass ห้า ถือว่าโอเคนะครับ ในราคาแค่นี้ คุ้มเลยอะ ก็ต้องมาดูว่าไอ้ Snapdragon ตัวท็อปเนี่ย สามารถรันเกม Wildrift ได้ดีแค่ไหน เกมอื่นผมไม่ test นะ บอกไว้ก่อน Only Wildrift มา เรามาชมกันว่า
Whose life shall I ruin today?
จับทะมัดทะแมงมือดีนะ เนื่องจากผมไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ Splitter มันก็เลยไม่เห็นภาพตอนที่ผมจับนะ เพียงแต่ว่า ไม่ต้องห่วงว่ามันมีแน่นอนครับผม
My love cuts to the quick. Come on, let's see those tears.
ขนาด เอ่อ ขนาดนี้กำลังดีเลย หกสิบ เอฟ พี เอส ยาวๆครับ ตอนนี้
Every kill is just a lover who didn't work out.
เดี๋ยวเราก็ต้องมาวัดอีกทีนึงว่า มันจะสามารถตอบโจทย์เราได้หรือเปล่า กับ ตัวนี้นะ
I remember when just a little pain did the trick.
ถ้าตอนนี้มีลงมาบ้างแล้วนะ ขนาดผมเพิ่งเล่นไปหนึ่งนาทีเองนะ มีลงมาห้าสิบเก้า ที่ผมเห็นตอนนี้นะ
Every kill is just a lover who didn't work out. Harder? Okay.
อุ๊ย
Every smile is just a frown waiting to be turned upside down.
ตะกี้มีเพิ่มมาหกเอ็ด ผมงงเลยอ่ะ มันคืออะไรหนอ แต่ว่ารู้สึกว่า ที่เป็นหรือเปล่าเมื่อมันหน่วง แต่อาจจะเป็นที่เกมอันนี้ ไม่น่าใช่โทรศัพท์
Through, su- through suffering, they come to love me. Every single one.
ก็สำหรับผมนะ จากที่เล่นมานี่คือเฟรมไม่ตกเลย แต่อาจจะเพราะว่าอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยชาร์จแบตไปด้วย มันอาจจะแบบมีความร้อนสะสมนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วไม่มีปัญหาอะไร มันคิดว่าน่าจะไม่ร้อนไปกว่านี้แล้วล่ะ เท่าที่เล่นนะ ก็ถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลย ส่วนเรื่องเฟรมไม่มีเฟรมตกนะครับ ใช้ได้สบายๆเลย จัดว่าเยี่ยมสำหรับราคาแค่นี้ แต่สเปคตั้งเท่านี้ อันนี้ผ่าน แนะนำครับ แนะนำ แนะนำ สำหรับคนเล่นสาย Android นะครับ แนะนำจริง มีคำถามอะไรเม้นต์มาได้ข้างใต้ description เลยนะ ไม่ใช่สิ คอมเมนต์สิ ก็ถ้าเห็นเดี๋ยวมาตอบครับผม ขอบคุณมาก บ๊ายบาย